พร้อมแล้วบอกค่ะทุกคน พร้อมไหม พร้อมนะ ไปแล้วนะ
ค่ะเริ่มค่ะ
ขอเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ดูสดใสยังไงก็ไม่รู้มุ้งมิ้งสงกรานต์
<laughs> นะครับ
เป็นเพราะว่า ความรัก
ได้ครับ
in love ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับตอนนี้ก็ดีครับก็อย่างที่ทราบกันก็ happy ดีครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันด้วยตอนนี้ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าพี่สงกรานต์คลั่งรักหนักมากเลย
แล้ว
เอ
ก็ไม่ขนาดนั้นมันแบบมันเลยวัยคลั่งรักแล้วแต่ว่านึกออกไหม40แล้วปีนี้จะ41แล้วเดือนหน้าแล้วก็
อ <chuckles>
เหมือนแบบมันเหมือนมีเพื่อนสนิทเพิ่มอีกคนนึงอะไรเงี้ยที่แบบว่าสามารถ สามารถไปไหนมาไหนทำอะไรร่วมกันได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
มันออกจาก safe zone ตัวเองเยอะ
จริง
นะใช่ออกเยอะมากเลยเพราะว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยก็กล้าๆกลัวๆเหมือนกันช่วงแรกแต่ว่าก็ พอทำมาแล้วก็ค่อนข้างจะ ขอบคุณเพราะว่ามีคนมากดมาคอมเมนต์อะไรให้กำลังใจเยอะมากเลยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน <chuckles> ใช่ใช่
จริงเขาทำให้
สังเกตตัวเองบ้างไหมคะว่าตัวเองดูมุ้งมิ้งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช
จริงว่าเหรอดูมุ้งมิ้งขึ้นเหรอ
่ อ่า
เหร
<chuckles>
ฮะสังเกตตัวเองบ้างไหม
ออาจจะ โดนยังไงอะเขาเรียกว่าอะไรครับ
เจ๊ข้างบ้านเหรอ
โดนพลังงาน
โดนพลังงาน
เออ
บางอย่างเข้าไปใช่
นี่หลายคนแซวว่าการที่เรียกน้องว่าเจ๊ข้างบ้านอ่ะดูเอ็นดูอะค่ะดูแบบว่าใช่อันนี้คือแบบยังไงคะเป็นชื่อที่เราตั้งให้เหรอหรือยังไง
<chuckles> เหรอ ใช่ครับก็ชอบเรียกเขาว่าเจ๊เพราะเขาแบบหมวยๆอะครับแล้วก็เขาแบบ
อืม
เขาชอบแบบ พูดเยอะอะก็เลยชอบแซวเขาเรียกว่าเจ๊ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เอ็นดูนี่เรียกไม่ได้นะแบบเนี้ย
<laughs> จะเป็นเรียกใช่ครับ
เมื่อวานเขาได้ฟังคำสัมภาษณ์ของพี่สงกรานต์บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
เมื่อวานเขาได้ฟังคำสัมภาษณ์ของพี่สงกรานต์บ้างไหม
ได้ถามเขาไหมว่าได้ฟังไหม
ก็น่าจะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปออกรายการแฉด้วยกันตอนดึกใช่ใช่ครับ
อืม
ออกคู่ครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกใช่ครับ
เตรียมตัวอะไรยังไงไหมเพราะเขาส่งสคริปต์ให้เราก่อนไหมพี่สงกรานต์
ไม่หรอกพี่มดดำน่ารักพี่ชายก็
คุณชินกับพี่มดดำอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
คุณชินกับพี่มดดำอยู่แล้ว
พี่มดดำก็เจอพี่มดดำบ่อยมากเลยแทบจะทุกอาทิตย์เวลาไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มดดำน่ารักพี่มดดำเขาน่ารักกับผมเสมอเลยมีอะไรเขาแบบคอยช่วยคอยอะไรผมตลอด
อ่า
มีเกรงๆบ้างไหมพี่สงกรานต์แบบว่าออกด้วยกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ออกรายการคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดนึงครับมันเป็นรายการสดด้วยนะรายการแฉก็มีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
อันนี้คือทำไมถึงยอมออกคู่กันนะคะเพราะปกติสงกรานต์ก็แบบค่อนข้างไอ้นี่เรื่องนี้เหมือนกัน
ก็มันไม่มีอะไรก็มันก็ออกมาครับเพราะว่าไม่ได้ออกมาสื่อนานแล้วด้วยแล้วก็ เป็นหลายปีแล้วที่ไม่ได้ออกมาแล้วก็ พี่พี่ พี่ๆก็บอกว่าเอ้ยทำไม หยิ่งเหรอหรือไงทำไมไม่มาเลยสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถึงเวลาแล้วครับใช่ครับ
หรือเป็นเพราะว่าเราแบบความมั่นใจหรืออะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์แบบมันอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเออเปิดตัวได้เต็มที่แล้วนึกออกไหม
โอ้โฮก็ไม่ได้ปิดนะก็มีอะไรก็ไม่ได้ปิดตลอดใช่ก็ค่อนข้างจะเปิดเผยใช่ครับ
ตอนนี้ถือว่าทุกอย่างลงตัวใช่ไหมคะเรื่องความสัมพันธ์
ก็ดีครับก็ work ครับก็ดูแล้วมันก็อยู่ด้วยแล้วมันก็ happy ดีใช่ครับ
เพราะอย่างมายก็ก่อนหน้านี้ก็จะหลายๆงานน้องก็จะไม่สะดวกตอบอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบใช่จะ
เหรอครับ
น้องเตรียมตอบ
เต็มตอบแล้ว
เตรียมตอบ
แล้ว
วันเสาร์นี้ก็มีงานอะไรเงี้ยค่ะอันนี้
แล้ว
<laughs>
คือคุยกันแล้วใช่ไหมคะว่าแบบโอเค
ครับ
พูดได้เปิดได้เลย
ครับครับครับ
น้องเขาบอกใช่ไหมคะว่าเขาจะออกงาน
เหมือนกับ
บอกไหมได้บอกไหม
เอางานอะไรครับ
น้องเขาได้บอกไหมว่าเดี๋ยวเขาจะออกงาน
ไม่ทราบเลยงานอะไรเอ่ย
อ๋อนี่ยังไม่ทราบเหรอคะน้องมีงานวันเสาร์
ใช่ไม่ทราบ
ใช่น้องมีงานวันเสาร์น้องจะให้สัมภาษณ์วันเสาร์
อ๋อวันเสาร์เหรอ
ถ้าเขาชวนเราไปไหม
นี้
<laughs> ไปเลยครับ ให้น้องไปเลย
พี่สงกรานต์ยังมีความเขินอยู่เวลาถามเรื่องอะไรแบบนี้
ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
แต่ว่า น่าจะชินไหมหลังจากนี้
ก็โอเคครับก็ไม่ได้อะไรก็มาเจอพี่ๆสื่อบ้างไม่ได้มาเลยใช่ครับ
มันต้องปรับตัวเองเยอะไหมพี่สงกรานต์เพราะเหมือนเราก็หันมาทำโซเชียล
อืม
มาทำคลิป
ครับ
TikTok ไว้เองอะไรเองอย่างเงี้ย
เป็นไงครับผ่านไหมครับพอได้ไหม
อ
เอ
<laughs>
า
อ
TikToker ท่านหนึ่ง
ใช้เวลานานไหม
ก็นานครับเพราะว่ามันเราไม่ได้ถนัดทางเนี้ยเราไม่เคยทำอะไรอย่างงี้เลยก็น้องมายเขาจะสอนว่าต้องทำอะไรยังไงก็ที่เห็นคลิปหนึ่งเนี่ยคลิปแบบ ประมาณนาทีครึ่ง2นาทีแต่ว่าใช้เวลาทำประมาณ3วัน <chuckles>
<laughs>
ใช่
จริงๆอะไรเป็นการปลดล็อกทำให้เราแบบเฮ้ยโอเคยอมทำ
เออ
อะไรอย่างงี้
จริงๆอะมันอยากทำอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแต่ว่ามันแบบไม่กล้ากล้าๆกลัวๆนึกออกไหมกลัวทำออกมาแล้วจะมีคนดูไหมคนเขาจะอะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่า
อืม อืม
เขาก็แบบ เออเขาก็ให้กำลังใจคอย train คอยอะไรคอยแนะนำอย่างเงี้ยก็เลยลองดูครับแล้วแบบพอทำคลิปออกมาอันแรกแล้วก็
อืม
feedback ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็เลยมีกำลังใจก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์มาแชร์อะไรอย่างงี้ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ใช่ไหมคะสงกรานต์ที่คนเข้ามาคอมเมนต์ใน
ไม่ได้อ่านอย่างเดียวตอบด้วยทุกคอมเมนต์
อ๋อ
เออ
<laughs> ใช่
ก็เป็นกำลังใจเนาะ
ใช่ ครับครับ
ความรักครั้งนี้ค่ะเราต้องแบบ ปรึกษาครอบครัวไหมหรือยังไงหรือโตแล้วไม่เป็นไรตัดสินใจเองได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คงไม่ต้องถึงขนาดปรึกษาแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรครับที่บ้านผมค่อนข้างจะ
ต้องผ่านด่าน
ชิลๆเรื่องอย่างงี้อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่ครับ
ขออนุญาตถามเรื่องผ่านด่านครอบครัวผ่านด่านลูกสาว
อะไรนะครับ
ผ่านด่านลูกสาวไหม
<laughs> ปีใหม่เหรอครับ ปีใหม่โอเคอยู่แล้วปีใหม่เขาน่ารักอยู่แล้วครับ
อา
เออ
Friendly Friendly ครับ
แสดงว่าเจอได้เจอได้เล่นอะไร
ยังไม่ได้เจอเลยครับพอดีใช่ครับใช่
แต่เราคิดว่าเรื่องนี้โอเคใช่ไหมไม่ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะในการแบบ
<laughs> อย่าเพิ่งแช่งดิ
เอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเองแช่งแล้ว <laughs>
เอ็นดูอ่ะไม่
<chuckles>
ผ่านอยู่แล้วน้องน้องน่ารัก
แล้ว
ครับครับครับ
เออ
เหมือนแบบว่าพี่สงกรานต์ได้ให้สัมภาษณ์จากที่หนึ่งอะค่ะว่าเหมือนแบบว่ารักครั้งเนี้ยก็เหมือนมองอนาคตแบบอยากจะมีลูกอีกครั้ง
เหรอที่ไหน
เหมือนมีข่าว
ไม่มีด้วยเหรอ ยังไม่ได้คิดถึงอะไรขนาดนั้นครับก็พยายามตรงเอา part ธุรกิจที่ทำร่วมกันให้มันดีก่อนเพราะตอนนี้เราเพิ่งเปิดตัวไอ้โซชาครับชาลดบวมที่ทำกับน้องแล้วตอนนี้ก็เลยโฟกัสไปอยู่ตรงนี้อันนี้ก็เหมือนเป็นลูกเรา
อืม
<chuckles> ตอนนี้ใช่ฮะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบเขาเรียกอะไรนะส่วนชีวิตเอ้ยจุดเริ่มต้น
คนส่วนชีวิตเลย
หุ้นส่วน
จุดเริ่มต้นของหุ้นส่วน
รู้สึกธุรกิจ
ธุรกิจ
ใช่ก็ทำงานด้วยเพราะว่า ถ้าเห็นน้องเขาอาจจะ ถ่ายไอจีไปคอนเทนต์อะไรอย่างนี้แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจมาก
อืม
แล้วก็ เขาเป็นคนที่แบบสนใจเรื่องสุขภาพมากๆเขาจริงๆเขาจบโททางด้านนี้เลยฮะ
อืม
anti aging แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเรื่องสุขภาพอยู่แล้วพอได้มาทำอะไรที่มันเป็น แบบสิ่งที่เราชอบทั้งสองคนด้วยกันแล้วมันเป็นธุรกิจด้วยได้เห็นการเติบโตของธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็สนุกอะมันเป็นเหมือนมีเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่เราทำด้วยกันแล้วมัน enjoy ไปกับมันได้อย่างเงี้ย
จริงๆต่างฝ่ายต่างชอบบางทีมันมีแบบ เออ ชนกันไหมเหมือนแบบเออทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทะเลาะกันความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันปกติอยู่แล้วฮะแบบ
เออ
แต่ส่วนมากเรา
หาตรงกลางยัง
ทะเลาะกัน
จะยอม
ไงคะ
อะไรนะฮะ
แต่ส่วนมากเราจะยอม
หาตรงกลาง
ก็ตรงไม่ครับก็ด้วยเหตุผลเขาเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผลอยู่แล้วก็ชิลๆไม่ได้ทะเลาะกันอะไรกันหนักๆครับพี่ใช่ครับ
จะออกมาเป็น สินค้าที่ดี
ตัวนี้
อะไรนะครับ
จะออกมาเป็นสินค้าที่ดีที่สุด
ใช่ครับก็ขอให้ไปลองชิมกันครับโซชาก็เป็นชาลดบวมก็ เป็น product ที่เราตั้งใจทำกันมาเกือบปีครับเพราะว่า กว่าจะทดสอบกว่าจะเจอสูตรที่มันใช่ครับมันเป็นชาที่แบบเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยขับโซเดียมช่วยลดความบวมเพราะว่าอาหารไทยมันเป็นอาหารแซ่บๆแบบนี้หรอกไหมมันมีแต่โซเดียมเยอะมากส้มตำยำ หมูกระทะหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยมัน อัดเต็มๆทีนี้ ก็ไอตัวเนี้ยที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็เราก็ทดลองมาแล้วจริงๆหลายเดือนเพราะว่าถ้าเราเห็นในTikTok ของน้องเนี่ยก็คือไปกินอะไรแบบ หนักๆตลอดก็คือเพราะว่าเราต้องการจะ test ตัวโซชานี้เลยครับใช่ครับ
อืม
คือคนมองว่าประสบความสำเร็จมากเลย24
ใช่ครับ
ล้านยังทำได้มาแล้วอะไรเงี้ยเป้าหมายมันโตขึ้นไหมคะมันโตขึ้นอีกไหมว่าแบบ100
อ๋อไม่ ครับ
ล้านเลยไหมอะไร
โอ้โหค่อยๆไปครับค่อยๆไปก็พยายามก็ช่วยกันหลายๆคนพอดีมี partner ที่เก่งด้วย เก่งทางด้านการขายเก่งด้าน marketing มาช่วยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เห็นว่าน้องมูหนักมากใช่ไหมคะเกี่ยวกับธุรกิจ
โอ้ มูมากมูมากมูเขาบอกว่าในไอจีเหมือนเจ้าหญิงแต่ตัวจริงเหมือนเจ้าที่อะมู
เอ
มูกระจายเลย ใช่
เราต้องตามเขาไปด้วยไหมเขาเวลาเขาไปที่ไหน
ก็ไปบ้างไปบ้างแต่เขาแบบมูหนักเขาไปเหนือจดใต้เลยบางทีเราไปไม่ได้ขนาดนั้นไป
เออ
เขา
แบบ
มีแอบป้ายยาเรื่องอะไรกับเราไหม
เช่น
เช่นแบบเอ้ยต้องมามูที่นี่แบบธุรกิจมันจะปังนะอะไรอย่างงี้กันอย่างงี้
ก็มีตลอดที่เขาบินไปมู มูล่าสุดไปไอไข่ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปอินเดียมา5-6 วันเป็นมูแบบซุปเปอร์มูเลยคนนี้
เราเป็นสายมูแล้วหรือเปล่า
เออ
อะไรนะฮะ
ตอนนี้เดินตามสายมูตามเขาแล้วหรือเปล่า
ก็มีครับก็มีบ้างแต่คงไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีนะพอเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่ว่ามันก็ดีขึ้นจริงๆใช่ครับ
เออ
แต่ว่าเราก็มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะจากการที่พิสูจน์มาแล้วกับตัวเอง
ต้องลองดูครับต้องลองดู
โอเคขอบคุณครับพี่สงกรานต์
ได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับมา
คนบอกหน้าตามี
เขินอะ